สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนิงเองกับพี่หนูหินมาอีกแล้วนะคะ ปีนี้ปี 2025 แล้ว มาโชว์ตัวมาอวดตัวครบรอบ 10 ขวบของหนูค่ะ และนี่คือเด็ก 10 ขวบ น้องหนูหินเลเนสเม่ของแม่หนิงเองนะคะ 10 ขวบแล้ว ซึ่งตัวเท่าเดิมอยู่เลยค่ะ เราสะสมกันมาทั้งหมดเนี่ย 10 ปีแล้วนะคะ แม่หนิงสะสมมาตั้งแต่ปี 2015 ปีนี้ 2025 แล้ว เป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ และเจ้าของเพจคนนี้ก็คือ พี่หนูหินเอง แม่หนิงก็เลยจะมาโชว์เด็ก 10 ขวบ ที่ตัวเท่าเดิมและยังใส่ชุด 3 เดือนเท่าเดิมค่ะ และยังใส่ชุดเดิมมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วค่ะ <laughs> ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงน้องตุ๊กตาของแม่หนิงที่มีอยู่ทั้งหมด 41 นางในปี 2025 แต่ว่าเริ่มด้วยคนแรกก็คือพี่หนูหิน ซีรีส์ที่ 1 ก็คือพี่หนูหินนี่เองค่ะ นี่ 10 ขวบแล้วนะคะสลังเฮโย นี่น้องชื่อคิดว่า Wilma kit นะคะ เป็น limited kit มี 444 นาง แม่หนิงมี kit นี้ทั้งหมด ที่จะเป็นตัวสำเร็จแล้ว 2 นางค่ะ แล้วก็มีอีกนางหนึ่งจะเป็นคนต่อไปนะคะ นั่นก็คือน้องเอสเม่เป็น Wilma kit เหมือนกันค่ะ นะเป็นน้องสาวของพี่หนูหิน นั่นก็คือหนูเจ้ย และก็มีเป็น kit เปล่าที่แม่หนิงซื้อมานะคะ อีกหนึ่ง kit ก็คือเท่ากับรอที่จะให้ช่างรัสเซีย หรือ artist รัสเซียทำอยู่ แม่หนิงได้ดิวไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ส่งไปรอก่อนนะคะ รอเวลารอจังหวะ รอทุกๆอย่างให้มันพร้อมก่อน รอคิวของ artist อยู่ด้วยนะคะอ่ะมาดูความน่ารักของหนูหินกันค่ะ หนูหินเป็นตุ๊กตารัสเซีย ตุ๊กตารีบอร์นนะคะ เป็น Reborn Doll Kit นี่ เป็นงานสั่งทำที่แม่หนิงสั่งส่ง kit เปล่าไปทำเรื่องราวของหนูก็คือว่าหนู แม่หนิงทำพังก็คือแม่หนิงไปไดคิ้วแล้วระเบิดบุ้มพัง แล้วแม่หนิงก็ส่งไปทำใหม่ค่ะ ได้ออกมาสวยงามมากในปี 2018 นะคะ จะเป็นหน้าตาใหม่แบบนี้เลย สาวรัสเซียน่ารักมากขนาด 24 นิ้ว แขนขา3/4 แบบนี้นะคะแม่หนิงใส่ body ลูกไม้ไว้เนี่ยมี 444 นาง น่ารักมากๆเลย แล้วเป็นคนที่แม่หนิง ให้เขาเป็นเจ้าของเพจด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนชอบเขามากเลย แล้วดูแม่หนิงอุ้มเขาจิเหมือนเด็กไหมเหมือนเด็กไหมด็อกเด็กด็อกเด็ก แล้วแม่หนิงส่วนตัวชอบเป็นคนที่แบบว่าให้ตัวแบบนุ่มๆยุบๆค่ะ มันจะได้ดูเป็นเหมือนเด็ก น่ารักมากเลย ดูหนูเห็นใกล้ๆกัน น่ารักค่ะ อ่ะ เรามาดูใบ cer ของน้องกันนะคะ แม่หนิงจะเก็บใบ cer ของน้องทุกๆคนไว้ในแฟ้มแบบนี้ เป็นของสะสมของแม่หนิงเหมือนกันค่ะ การที่เราสะสมไว้ในแฟ้มก็คือมันจะหาง่าย และมันจะทำให้เราเก็บง่ายมากขึ้น นี่ แบบนี้ แล้วเวลาเราจะส่งต่อให้กับน้องอีกคน ให้อีกแม่อีกท่านหนึ่งเนี่ย เราก็ดึงแล้วก็ให้เขาไปเลย นี่ค่ะ นี่ของหนูหินแม่หนิงเก็บไว้ในนี้ นี่เลย หนูหินหน้าเวอร์ชั่นเก่าเป็นตัวนี้ เป็นน้องคนนี้ค่ะ นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว นี่เวอร์ชั่นใหม่ นี่ค่ะ เป็นใบ cer เวอร์ชั่นใหม่ เนี่ยแม่หนิงใส่แฟ้มแบบนี้นะคะ น้อง นี่เวลาดึงออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ใบ cer ที่ artist คนปั้นนะคะ แม่ art ปั้นเป็นคนให้มา ตัวนี้สำคัญมากค่ะ เลเนสเม่แม่หนิงเขียนไว้ เลเนสเม่เป็นคนที่ 328/444 น้องมี 444 นางทั่วโลกนะคะ kit นี้ค่อนข้างเก่าแล้ว และเป็น kit ที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากในนักสะสมตุ๊กตารีบอร์นทั่วโลกนะคะ แม่หนิงมีทั้งหมดในบ้านของแม่หนิงมี 3 นาง และในประเทศไทยแม่หนิงเชื่อว่าเยอะที่สุดในโลกจ้ะ บอกเลยว่าแม่หนิงจับมาแล้วเกินกว่า 15 นาง Wilma kit นี้นะคะ เยอะที่สุดในโลกแล้วแม่แม่ท่านอื่นอีกสะสมอีกเยอะแยะมาก แม่หนิงว่ามี100ประเทศไทยเยอะที่สุดในโลกจากวิลมาบอกเลย นี่คนปั้น นี่ คนปั้นเป็นศิลปินชาวเยอรมันนะคะ ปั้นออกมาได้เยอะมาก สวยมาก รายละเอียด นิ้ว ลายเส้น เส้นโขดเส้นเลือดรอยพับ อะไรพวกเนี้ย แม่หนิงเสพงานปั้นด้วย สวยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หนิงก็จะเก็บไว้ในนี้ และก็ใส่แฟ้มไว้นะคะ นี่ คนอื่นๆแม่หนิงก็ใส่ไว้ในนี้เหมือนกันค่ะ เยอะแยะเลย มาดูตัวใบ cer ใบเกิดของน้องนะคะ นี่ artist ก็จะให้มาแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแฟ้มแบบนี้แม่หนิงก็จะเก็บไว้นะคะ บางคนไม่ได้นะคะ บางคนก็ไม่มี บางคนก็มีนะคะ นี่เป็น Wilma kit นะ นี่ค่ะ อ๋อ น้องเกิดวันที่ 29 เดือน 11 2018 น้อง Wilma kit นะคะ หนักอยู่ที่ 3.1 กิโลนะ แล้วก็สูงอยู่ที่ 62 เซนติเมตร อยู่ประมาณ 24 นิ้วนั่นเองค่ะ ที่เรารู้จักกันในนาม Wilma kit นะคะ เรียบร้อย อ่ะ เรามาดูความน่ารักของน้องใกล้ๆกันอีกทีนึงนะคะ ก็คือหนูหินเนี่ย เป็นคนจิ้มโมแฮร์แม่หนิงสั่งว่าเป็นโมแฮร์สีบรอนซ์หรือสีน้ำตาลนะคะ โมแฮร์ตัวนี้ก็คือขนแกะ ขนแพะ ขนอัลปาก้า ขนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบนี้ หนูหิน แม่หนิงเอา เก็บตรงนี้แล้วก็เอานี้มานั่ง จะได้สูงๆหน่อย อย่างนี้นะคะ หนูหิน นั่งเลยลูก ตาแก้ว สีน้ำตาล ขนตา จิ้ม นะคะ ขนตาจิ้มโมแฮ และก็ paint ด้วย ตาแก้วสีน้ำตาล ฟุ้งฟริ้ง นี่ ผมฟูเลยแม่หนิงใส่หมวก <laughs> เดี๋ยวเอาหวีนะคะ ค่อยๆหวีเขานะคะ เดี๋ยวแม่หนิงเอาหวีนะ อ่ะ มาแล้วค่ะ นี่หวีเป็นหวีที่เป็นใช้หวีซี่นะคะ ที่ใช้หวีกับวิกหรือว่า hairpiece นะคะ ค่อยๆหวีน้อง นี่ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องตุ๊กตาใหม่ค่ะ แม่หนิงจะเปิดแอร์ให้เขาด้วยนะคะ ให้เป็นการระบายอากาศไม่ให้อบมากค่ะ เพราะว่าเมืองไทยร้อนมาก แล้วก็ถ้าบ้านไหนไม่มีแอร์นะคะ ให้เอาน้องอะค่ะ ไว้ในที่ระบายอากาศ และต้องออกจากหมาแมวด้วยนะ ทุกคน หมาแมวหนู ชอบมาก เดี๋ยวก็กัดน้องหมด แทะไปหมดเลยค่ะ ตามนิ้วตามหูตามอะไรพวกเนี้ย นี่ สีของเขายังสดสวยอยู่เลยค่ะ เป็นสี paint สวยมากๆเลย นี่ แม่หนิงรักน้อง ทุกๆคนที่แม่หนิงสะสมค่ะ ก็จะมีช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันนานๆนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เล่นเขามากเราก็ปล่อยออกไปค่ะ แค่นั้นเองนะแล้วก็มีแม่คนใหม่มารับน้อง นี่เป็นคิดที่น่ารักมากค่ะ แขนขา3/4 3/4คือยังไง คือไม่เต็มตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นยางเต็ม เป็นตัวนี้เป็นไวนิลนะคะ นี่ค่ะ นี่ยางนี่ยังไม่เต็ม ก็คือจะมีส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้ การที่เรามีส่วนแบบนี้มันจะจับท่าง่ายค่ะ ถ้ามันขาดแขนเต็มมันก็จะไม่ได้แบบงอแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ มันก็จะติดตรงแบบช่วงไหล่ แต่แบบเนี้ยมันจะแบบจับท่าได้อย่างนี้ เป็นกอด นี่นั่งก็นั่งจะแบบ ไม่ติดขานี้ เพราะว่าตรงนี้3/4แล้วแม่หนิงก็จะมี body ผ้าลูกไม้ด้านในให้กับน้อง นะคะ อยากจะแกะให้ดูก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ body ผ้าลูกไม้อย่างนี้ค่ะ ก็จะแถมให้กับแม่ๆที่คลอดจากแม่หนิงนะคะ นี่ก็จะจัดท่าง่ายเนี่ยนั่งอ้าขาได้เนี่ยเห็นไหม นี่ นั่งอ้าขาได้อ่ะ นี่ เนี่ยนั่งกับแม่หนิงเนี้ยน่ารัก นี่ชูแขนได้สลังเฮโยได้ สวัสดีค่ะได้ นี่จัดท่าง่ายหน่อย แต่เขาจะแต่งตัวยากข้อดีข้อเสียของ แขน3/4ก็คือ แต่งตัว ข้อดีคือจัดท่าง่าย ข้อเสียคือใส่ชุดยาก เพราะมันจะต้องใส่ชุดที่มีแขน แบบนี้แขนตุ๊กตา หรือ เป็นแขนกุดได้แต่ต้องมี body ผ้าลูกไม้ไม่งั้นมันจะเห็นผ้าที่เป็นแบบนี้ นี่คือ body ผ้าด้านในนะคะ เป็นผ้าสักหลาดที่เขาตัดขึ้นมานี่ค่ะ แม่หนิงก็หุ้มด้วย body ผ้าลูกไม้เป็นผ้ายืดนะคะ สั่งตัดพิเศษ แบบนี้ แล้วติดมาถึงคอ นี่ ข้อจำกัดก็คือเราแต่งตัวก็ต้องปิดคอ มันเว้าไม่ได้ เราไม่มีแผงอก อ่ะเรามาใส่หมวกให้น้องกันค่ะ นี่แบบนี้ หนิงก็จะใส่หมวกให้น้องแบบนี้ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าไปเที่ยวได้ เอาจับไปถ่ายรูปแบบนี้ได้นะคะ เท้าน้อง 11 เซนค่ะ ก็ใส่อยู่ประมาณสัก ขนาดของ 11 เซนประมาณนี้ ดูเท้า น่ารักไหม นี่น่ารัก นี่ค่ะ หนิงก็ชอบจับถ่ายรูปแล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขานะคะ เสื้อผ้าเขาใส่ชุด 3 เดือนค่ะ ถ้าเทียบกับเด็กแล้วเด็กคนนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก1 ขวบค่ะ 1 ขวบของเด็กจริงนะคะ แต่ว่าเป็นตุ๊กตาเขาจะใส่ชุดแค่ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ กับรองเท้าแค่ 11 เซน เพราะว่าจะไม่เผื่อเหมือนเด็กทั่วไปนะคะ ถ้าเด็กทั่วไปเขาจะเผื่อโตเผื่ออะไรแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะใส่เป็นแพมเพิร์สได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วหนูหินสามารถดูดจุกได้ด้วย จุกอยู่ไหนแม่หนิงไปเอาจุกมา จุกมาแล้วจ้ะ นี่จ้าจุกดูด จุก นี่แน่ เป็นแม่เหล็กนะคะ magnet ด้านในนะคะ ด้านในคอน้องก่อนที่มันประกอบนะคะ เขาถอดเขาก่อนที่จะประกอบ เป็นตัวมาเนี่ยเขาจะใส่ magnet ด้านในก็คือเป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็จุกดูดนี่ก็ทำเป็นแม่เหล็กก็คือจุกดูดของเด็กจริงนั่นแหละค่ะทำเป็นแม่เหล็กนะคะ สลับขั้วกันแล้วจุกจุกแล้วสามารถไปใส่กับน้องคนอื่นๆได้ ถ้าขั้วมันตรงกันนะคะ เราสามารถอันนี้เป็นของสะสมเล่นของเราได้ค่ะ น้องดูดจุกแล้วค่ะแม่ เอาไว้ถ่ายรูปเล่นน่ารักน่ารักนะคะ แต่วิธีการดูดจุกก็เบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีปากถลอกค่ะ แล้วก็ไม่ใส่ตลอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถลอก ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เก็บไปใส่กล่องค่ะแม่ น่ารักแบบนี้นะคะ หนูหินดูดจุกได้ค่ะ ไป เดี๋ยวไปดูน้องแฝดของเขากันนะคะ ก็คือน้องเอสเม่ หนูเจ้ย แม่หนิงมี2นาง แบบนี้ Wilma kit นะจ๊ะ น่ารักมากเลย อยู่ใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ หนูหิน bye bye นะคะ หนูหิน bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ